จอมยุทธเด สวัสดีค่ะพี่น้อง Japlesaiha กะมาเบิ่งพี่น้องค่ะ มื้อสิจับอีกะปูไปดองกินกับตำบักหุ่ง มาเบิ่งจอมยุทธได้ปลาอีหยังมา ปลาขาว โอ้ย จอมยุทธ จอมยุทธเด้ หาเช้ากินค่ำพี่น้องเอ้ย มีส่ำใดกินส่ำนั่น มีแต่แนวบ่ได้ซื้อดอกนี่ เบิ่งแหน่ปลา อุ้ย ปลาดุกแม่พุ้นน่ะ ปลาดุกน้อยก็สิเอาออกมาได้นี่ สิบ่โดดบ่พี่น้อง อีกะปูแยกออกเลยเด้อพี่น้อง Japlesaiha สิเอาไปดอง ดองกินตำบักหุ่ง แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่เฮ็ดเวียก โอ้ย พุ้นน่ะ ไปปล่อยไสน้อนี่เนาะ ปล่อยหนองสาบ่นี่ ปลาดุกจอมยุทธเด้นี่ มันจะเป็นท่าอีหยังดอกพี่น้อง <laughs> เอา มาเบิ่งจอมยุทธ จอมยุทธพวน ขี่สเก็ตเลย จอมยุทธ เอ้ย ปลาอีหยังแน่นี่ เบิดแล้ว จอมยุทธ จอมยุทธ คิดฮอดเอฟซีเด้อ เอฟซี ผู้ใดน้ำท่วมก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า คนไทยไม่ทิ้งกัน นี่แหละ Japlesaiha ก็เฮ็ดนี่แหละ อันนี้ก็สิดังไฟปิ้งค่ะนี่ สองสามตัวก็แซ่บเด้ ปลาแดกมาจ้ำนำแหน่ อุ้ย ปลาแดกข้อยก็แซ่บเด้อพี่น้อง จ้ำปลาแดก อีกะปูจะไปดองตำบักหุ่งนี่นี่ ต้องล้างให้สะอาด อีกะปู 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 บ่มีเวียก บ่มีงาน บ่เฮ็ดเวียก บ่เฮ็ดงานเด้ จอมยุทธ เออ จอมยุทธเด้ ใส่ขันไว้ก่อน พี่น้อง เอาให้มันเล่น ลอยเล่นก่อน โอ้ย ได้ล่ะ เอา เฮ้ย ไปปล่อยลงหนองสาเนาะพี่น้องเนาะ ปลาดุก เฮ็ดไปพี่น้อง ข้อยก็ได้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ เอ้ย เช้าแล้วก็ค่ำ ค่ำแล้วก็เช้า เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ เอ้ย ปลาแหม จอมยุทธเด้นี่ จอมยุทธเด้นี่ ขนาดบ่เฮ็ดเวียกก็ยังได้ปลาได้ปูอยู่เด้อนี่เด้อ ไปพี่น้อง ไปทำเมนูดังไฟก่อน ดังไฟปิ้งปลาก่อน ปิ้งแล้วจั่งสิแซ่บพี่น้องนี่ สามตัวก็เอาข้าวจ้ำก็อิ่มย้อนเด้อพี่น้องเด้อ อีปูนี่คือกันนี่ ข้อยไปดองใส่น้ำปลานี่ ใส่กระเทียม ใส่ชูรสแหน่ เอ้ย พี่น้อง นัวเลิก นัวเลิก ตำกับบักหุ่งบ่นี่ แซ่บหลาย แต่ว่าสิเอาแนวมาขัดก่อน เอาฝอยขัดหม้อบ่ มาขัดก่อนให้มันขาวๆ จ้า บ๊ายบาย Japlesaiha คิดฮอดเด้อ นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่เฮ็ดเวียก แต่ว่าได้ปลากับอีปู